ครับสวัสดีครับโค้ชฟรุ๊คนะครับผมครับ คลิปนี้ก็ผมก็จะอ่าเป็นคลิปการแนะการแนะนำช่วยเหลือคนไทยนะครับผมครับที่อยากมีรายได้นะครับผมครับใน ในการใช้เงินลงทุนแค่เริ่มต้นแค่หลักพันนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับผมครับอ่าทำตามแผนนะครับผมก็สามารถคืนทุนได้นะครับผมในระยะ สาม วันนะครับผมครับไร้ความเสี่ยงนะครับถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคลิปนี้แน่นอนครับผมบริษัทนี้ธุรกิจนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับผมครับผมอ่าแล้ว มาดูวิธีการสร้างรายได้นะครับของคนในโลกการเงินนะครับ เป็นยังไงนะครับผมครับอ่าเราจะ ข้าม ยุคข้าม อ่าโซนได้ไหมนะครับผมครับหรือต้องการ อ่าหาเงินไปตลอดชีวิตนะครับผมครับจนตั้งแต่วัยทำงานจนวัยเกษียณนะครับผมครับทำงานแทบตาย ก็ไม่รู้สักทีนะครับผมเพราะว่าไม่ไม่ เอ่อไม่เปลี่ยนวิธีการหาเงินนะครับผมไม่เปลี่ยนวิธีคิดนะครับผมครับอ่าทำแบบเดิมๆก็จะได้แบบเดิมๆนะครับผมครับ อ่าครับ ลองลองเปลี่ยนใหม่ครับผมเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน วิธีหาเงินวิธีสร้างรายได้นะครับผมครับอ่า ลองคิดนอกกรอบคิด วิธีอื่นบ้างนะครับผมคิดแบบใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับผมครับก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนะครับถ้าทำแบบเดิมๆคิดแบบเดิมๆก็ผลลัพธ์ก็จะได้ออกจะออกมาแบบเดิมๆนะครับผมครับอ่า เรื่องพวกนี้นะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรียนเก่งไม่เก่งนะครับครับอ่าอยู่ที่อ่า วิธีคิดของเรามากกว่านะครับผมครับประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับผมครับมันจะสอนให้เรารู้นะครับผมครับอันไหนควรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับผมครับอ่า เราก็ มาอยู่ในยุคเทรนด์ ธุรกิจ ที่ ในยุค ห้าจี นะครับผมครับอ่าครับก็อยากรวยก็ทำเหมือนคนรวยนะครับผมครับง่ายๆนะครับผมคิดเหมือนคนรวยนะครับผมครับอ่าส่วนมากมหาเศรษฐี ใน ทั่วโลกนะครับผมก็อย่างเช่นมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับผมก็ รวยด้วยเอ่อ Big Data นะครับผมครับเจ้าของ Facebook นะครับผมครับติดอันดับ ใน เอ่อติดอันดับเอ่อ เศรษฐีนะครับผมครับใน ในโลกนี้นะครับครับอ่าครับผม อ่าแน่นอนครับธุรกิจนี้ที่ผมจะแนะนำนะครับผม ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนครับผมครับ มีใบรับรอง ออกจากสคบนะครับผมครับระบุว่า บริษัทท็อปอัพทูริสนะครับผมได้จำหน่ายสินค้าประเภทซอฟต์แวร์เบสิกนะครับผมครับอ่าซึ่ง อีกข้อหนึ่งนะครับที่ผมทำไมผมถึงมั่นใจนะครับผม อ่า บริษัทนะครับผมใช้เงินจดใช้เงินทุนจดทะเบียนอยู่ที่ยี่สิบล้านบาทนะครับผมครับยี่สิบล้านบาทอ่าซึ่ง อ่าเป็นจุนเป็นทุนเป็นเงินที่จดอ่าใช้จดทะเบียนนะครับผมครับอ่าเพื่อรองรับรองรับการ อ่าธุรกิจใน ด้านลงทุนนะครับผมครับอ่า แน่นอนครับผมครับ ไร้ความเสี่ยงแน่นอนครับธุรกิจนี้อ่า ก้าวเข้าสู่ปีที่แปดเนาะโอเค ครับผม นะเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผมครับอ่า ครับเอาไซส์นะครับผมครับไซส์ลงทุนอ่าใช้เงินทุนแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับผมครับอันนี้คือประสงค์จุดประสงค์ผมเลยนะครับผมครับ ที่ผมทำคลิปนี้ออกมานะครับผมเพื่อช่วยเหลือคนไทยนะครับผมเพื่อนๆคนไทยทุกคนนะครับผมครับ ที่ต้องการสร้างรายได้นะครับผมครับอ่าที่ชื่นชอบในการสร้างเครือข่ายนะครับผมครับและธุรกิจนี้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอ่าสต็อกของไม่ต้องทำอะไรนะครับทั้งสิ้นเลยนะครับผมครับ อันนี้ผมจะมา บอกวิธีการ อ่าการใช้เงินทุนแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทแล้วสามารถคืนทุนได้ในระยะสามวันนะครับผมครับอ่า มาดูความเป็นไปได้นะครับผมครับครั้งแรกนะครับผมครับเราแนะนำนะครับผมค่าแนะนำ แค่เราแนะนำนะครับผมไซส์ S นะครับผมครับเราจะทำแผนไซส์ S นะครับผมทุกคนต้อง ทุกคนอ่าซื้อแพ็กเกจไซส์ S ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมครับหรือจะมา เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะครับผมแต่นี่อ่าผมจะ เฉลี่ยเอา รายได้ของไซส์ S นะครับผมครับซึ่งเพื่อนๆซื้อไซส์ S ไปแล้วไปแนะนำไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะครับผมครับโอเคเนาะอันนี้ผม ก็ จะเล่า อ่าครับการต่อสายงานนะครับผมครับจะมีค่าบริหารทีมใช่ไหมครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับใครมาก่อนต่อก่อนนะครับผมครับซึ่งเรานี่นะครับ เอ บี นะครับผมครับอ่าเราสามารถแนะนำติดตัวได้แค่สองคนนะครับผมครับอ่าโดย อ่าถ้าเกิดเรามีการแนะนำคนที่สามต่อไปนะครับผมครับ อ่า เหมือนกับคะแนนตัวนี้จะไปช่วยทีมนะครับผมครับเห็นไหมครับ C อยู่นี่นะครับผม A B C นะครับผมเห็นไหมครับ C หรืออ่า คนที่คนเอ่อคนชื่อ B นะครับผมอาจจะมีการแนะนำแล้วนะครับผมอ่า ในการแนะนำของเราก็คือจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผมครับจะย้ายมาอยู่ตรง G แทนนะครับผมครับเป็นการต่อสายงานช่วยสายงานเนาะอ่าครับผมโอเค ครับอ่ามาเข้าเรื่องเลยนะครับผมครับเข้าเลยนะครับผมครับโดยการใช้เงินทุน หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับผมครับอ่าสมมตินะครับผมครับตัวนี้ S เป็นเรานะครับผมครับเอ่อเรานะครับผมคนแรกนะครับเราเราแนะนำ A นะครับผมครับไซส์ S นะครับผมอ่า ไซส์ S ก็ไซส์ S ก็จะมีคะแนนอ่า อาร์ วี อยู่แปดร้อยคะแนน อาร์ วี แปดร้อยคะแนนนะครับผมครับซึ่งจะเป็นการคำนวณ binary นะครับผมรายได้ข้อที่สองนะครับผมครับอ่าแล้วก็วันเดียวกันนะครับผมอันนี้ผมเน้นย้ำเลยนะครับผมทุกคนอ่าแนะนำติดตัวสองคนนะครับผมสองคนแล้ว แล้วบอกต่อ บอกต่อเรื่อยๆให้บอกสองคนครับไม่ต้องอันนี้คือ จะแนะนำเยอะก็ได้นะครับผมแต่คือ อ่าในหลักการนะครับผมในหลักการการทำงานที่อ่าช่วยเหลือกันนะครับผม <coughs> ครับแล้วก็ต้องทำงานด้วยนะครับเน้นย้ำต้องทำงานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าต่อแล้วทำลงทุนไปแล้วก็คือ ไม่ทำอะไรเลยอันนี้ก็อันนี้ผมแนะนำอย่าลงดีกว่านะครับผมแต่ถ้า อ่าต้องการอยากมีรายได้นะครับผมครับคุณใช้ลงทุนแค่ใช้เงินลงทุนแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทแล้วคุณไปบอกต่อเพื่อนอีกสองคนนะครับผมมาต่อแล้วก็ให้เพื่อนอีกสองคน ไปบอกต่ออีกนะครับผมอันนี้คือจะเป็น จะไร้ความเสี่ยงนะครับผมครับจะอันนี้เป็นข้อเอ่อเป็นวิธีการช่วยกันนะครับช่วยคนไทยนะครับผมครับที่อยากมีรายได้เนาะในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมครับ สามารถสร้างรายได้กับมันได้นะครับผมครับอ่า โดยการต่อนะครับเล่านะครับผมมีไซส์นะครับผมหรือ เอ็กซ์ แอล ก็ได้นะครับแล้วแต่อ่า แล้วเราไม่แนะนำไซส์เอ่อแนะนำ A นะครับผม A ซื้อแพ็กเกจไซส์ S ใช่ไหมครับผม S อ่า อ่า B นะครับผมแนะนำ อ่าเราแนะนำนะครับผมแนะนำ B นะครับผมครับซื้อไซส์ S เหมือนกันนะครับผม อ่า ก็จะแนะนำตัวเรื่อยๆนะครับผมครับในวันแรกนะครับผมที่เราแนะนำนะครับผมเราจะได้อยู่จะมีรายได้อยู่ห้าร้อยหกสิบบาทใช่ไหมครับผมอ่าอันนี้ ผมให้ดูชัดๆเลยนะครับผมโอเค อ่าเรานะครับผมไซส์ S นะครับผมเราแนะนำ A ซื้อไซส์ S นะครับผม หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเราแนะนำ B ไซส์ S หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับผมอ่าจากนั้น รายได้วันแรกของเรานะครับผมจะมีค่าแนะนำค่าแนะนำอยู่สองร้อยบาทนะครับผมครับ S สองร้อยนะครับผมสองร้อยสองคนคูณสองก็เป็นสี่ร้อยนะครับผมอ่ามีรายได้ค่าแนะนำแล้วนะครับสี่ร้อยบาทอ่าแล้วหลังเที่ยงคืนนะครับผมจะมีการคำนวณอ่า binary นะครับผม อ่าจะคำนวณอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ อ่าฝั่งขาอ่อนฝั่งขาแข็งมาตัดกันนะครับผมมาคูณคำนวณด้วยกันนะครับผมซึ่งอ่าดูอ่า จากตรงนี้นะครับผมจะไม่มี จะมันจะ balance กันนะครับจะไม่มีฝั่งขาอ่อนขาแข็งนะครับผมครับฝั่งนี้มีแปดร้อยฝั่งนี้มีแปดร้อยก็คือ อ่าก็มาคูณตัดกันเลยนะครับผมครับก็ง่ายๆก็คือฝั่งละ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมครับมาอ่าแปดร้อย คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้อยู่หนึ่งร้อยหกสิบบาท อ่าครับซึ่งวันแรกเราจะมีรายได้รายได้อยู่ห้าร้อยหกสิบบาทใช่ไหมครับผมโอเค ครับวันที่สองนะครับผม วันที่สอง A กับ B นะครับผมไปแนะนำต่อนะครับไปแนะนำ C ต่อซื้อ S นะครับผมอ่า B เป็นแนะ B เป็น B เป็นแนะนำต่อเอ้ย A B C D อ่า D D ครับเป็นแนะนำต่อแนะนำต่อนะครับผมอ่า แนะนำ D นะครับซื้อ S นะครับผมอ่าครับแล้วก็ A นะครับผม ไปแนะนำต่ออีก แนะนำ E ซื้อ S นะครับผมอ่า แล้วก็ B นะครับผมไปแนะนำ F นะครับผมอ่าฝั่งละสองเห็นไหมครับ เพื่อนไปแนะนำเพื่อนเพื่อนต่อนะครับผมครับ S นะครับผมครับซึ่งลงทุนแค่คนละ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทนะครับผมอ่าในวันที่สอง คุณจะมีเราจะมีรายได้คนนี้นี่นะครับ คนนี้นะครับ คนที่เป็นเรานะครับผมครับ วันที่สอง คุณจะมีจะมีรายได้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ บาทอ่าเห็นไหมครับสามร้อยยี่สิบ บาท อ่าก็ ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทแปดร้อยเก้าร้อยแล้วนะครับผมสองอันนี้วันที่สองนะครับผมชั้นที่สองนะครับอ่ามาดูนะครับ มาดูชั้นที่สามนะครับผม อ่าชั้นที่สาม ชั้นที่สาม อ่า C นะครับผมครับ C เป็น C เป็นแนะนำต่อเหมือนกันนะครับผมครับอ่าฝั่งละสองสองนะ E ก็แนะนำต่อ D ก็แนะนำต่อ F ก็แนะนำต่อนะครับผมครับซึ่งคำนวณอ่า binary นะครับผมค่า binary นะครับผมอ่าฝั่งละสามพันสามพันสองสามพันสองใช่ไหมครับผมครับอ่าถ้าเราทำแบบนี้สอง <coughs> หนึ่งแตกสองนะครับวันละวันละสองคนนะครับผมครับทำหน้าที่ทำหน้าที่ต่อต่อกันนะครับผมครับวันนี้เราแนะนำอ่าแนะนำสองคนแล้วเราก็บอกให้สองคนเนี่ยไปแนะนำแนะนำอ่าวันวันหน้าไปแนะนำต่ออีกสองคนสองคนสองคนนะครับผมครับ ทำงานแบบนี้เหมือนกันไปเรื่อยๆนะครับผมครับอ่าวันที่สามนะครับผมเราจะมีค่า binary อยู่ที่ หกร้อยสี่สิบบาทครับอ่าซึ่งสามวัน รวมกันแล้วก็จะจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเห็นไหมครับอ่าง่ายๆเลยนะครับผม สามวันก็คืนทุนเลยนะครับผมอ่า สามวันคืนทุนนะครับผมอ่าผม ผม อ่า มี <coughs> สามารถรับรายได้ ห้าพัน บาทใช่ไหมครับผม ห้าพัน บาทต่อวันนะครับอ่าวัน ที่ สี่นะครับผมเราจะมีรายได้อยู่ที่ มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผมครับอ่านี้ผมผมอ่าเอาสถานการณ์แบบ หนึ่งแตกสองนะครับผมครับ เราต่อเรื่อยๆลงมานะครับผมสองสองแตกสองแตกสองคนหนึ่งไปแตกสองนะครับผมครับ อ่า แล้วก็วันที่ ห้านะครับผมวันที่ห้าเราจะมีรายได้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับผมครับวันที่หกนะครับผมเราจะมีอ่าคะแนนฝั่งขาอ่อนฝั่งขาแข็งนะครับจะมีอยู่ที่ อ่า สองหมื่นห้าพันหกร้อย อาร์ วี นะครับผมซึ่งก็ก็จะเกินนะครับผมก็จะเกินรายได้นะครับต่อหนึ่งกระเป๋านะครับก็หนึ่งกระเป๋าจะรับ คะแนนสูงสุดก็คือ สองหมื่นห้าพัน อาร์ วี นะครับผมซึ่งเฉลี่ยรายได้ออกมาจากวันที่หกนะครับผมแค่วันที่หกเท่านั้นนะครับอ่าเรา มันจะมีรายได้อยู่ที่ ห้าพันห หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผมแต่เกินนะครับล้นก็บริษัทก็จะตัดออก เราก็จะได้วันที่วันที่หกลงมานะครับผมเรื่อยๆนะครับผมเราจะได้มีรายได้รายได้อยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อวันเลยนะครับผมซึ่งเฉลี่ยเดือนแรกนะครับผมเราจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทนะครับผมเห็นไหมครับรายได้มันสุดยอดนะครับผมครับ อ่านี้ใช้เงินลงทุนแค่ หลักพันนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม บาทเท่านั้นนะครับ แล้วสองคนไปทำงานต่อครับแนะนำสองคนไปนำอ่าทำงานต่อเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมสอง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 เรามีเพื่อนสองคนบอกเพื่อนสองคนไปแนะนำต่ออีกสองสองเป็นสี่สี่เป็นหกหกเป็นแปดแบบนี้นะครับผมทบทบไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า ซึ่ง อ่ารายได้ข้อนี้นะครับผมค่าในระยะหนึ่งเดือนเราทำเหมือนกันแบบนี้นะครับผมบอกกันต่อๆอ่า ในระยะหนึ่งวันบอกต่อสองคนสองคนเรื่อยๆนะครับผม เราจะขึ้นตำแหน่ง ภายในหนึ่งเดือนเลยนะครับใช้เงินลงทุนแค่สามพันหนึ่งพันสามร้อยสิบสามบาทแต่คุณจะจะขึ้น ตำแหน่งเลยนะครับผมครับนี่นะครับ ในหนึ่งในหนึ่งเดือน มีรายได้หนึ่งแสนบาทนะครับผมคุณคุณจะขึ้นตำแหน่งรูบี้เลยนะครับผมครับแล้วก็จะมี การ จะมีทริปท่องเที่ยวนะครับผมครับให้นะครับแต่แต่ละตำแหน่งนะครับผมครับอ่าหนึ่งเดือนนะครับผมคุณสามารถขึ้นรูบี้ได้เลยนะครับผมอ่าอันนี้เน้นย้ำนะครับผม เน้นย้ำนะครับแต่ต้องทำงานช่วยกันนะครับผมทำงานเป็นอ่าบอกต่อกันเรื่อยๆนะครับผมทำงานแค่คุณทำงานแค่สองอ่าแนะนำต่อแค่ แค่สองคนนะครับผมติดตัวไม่ได้ทำเยอะนะครับผมอ่า คุณจะไร้ความเสี่ยงนะครับผมไร้ความเสี่ยงหรือคุณจะสร้างรายได้ง่ายมากเลยนะครับผมครับสามวันก็ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ บาทแล้วเห็นใช่ไหมครับผมอ่า ภายในในระยะสามสิบวันนะครับคุณจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยหกสิบ บาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะเอ่อ จะมีคลิปผ่าแผนให้ให้ดูนะครับวาดให้ดูเป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับในวันข้างหน้านะครับผมแต่วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมครับ ผม ผมก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมครับ ก็สร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับผมครับ อ่า ครับ อ่าครับผม ดูนะครับวิธีการทำงานแบบข้อสรุปเลยนะครับผมครับครับคุณแค่เป็นเรานะครับผมแล้วก็หาเพื่อน เป็น A เป็น B แค่นั้นครับผมแล้วก็บอกต่อให้ทำแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมครับ A B เรา A B เรา